Pay Life Plus ประกันรูปแบบใหม่ทำให้การจ่ายเบี้ยประกันของคุณคุ้มค่ายิ่งขึ้น เพย์ครั้งเดียวก็ plus ความคุ้มครองได้มากถึง 3 แบบความคุ้มครอง plus แรกกับความคุ้มครองตลอดชีพ plus ที่ 2 กับผลประโยชน์ภาวะเจ็บป่วยระยะสุดท้าย และ plus ที่ 3 กับผลประโยชน์การยกเว้นเบี้ยประกันภัยสำหรับเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง เพียงเท่านี้จากแบบประกันเดิมๆที่คุณรู้จักก็ plus ความคุ้มครองได้มากกว่าเดิม AIA Pay Life Plus มาพร้อมกับการเลือกชำระเบี้ยประกันภัยแบบ 10 ปี 15 ปี หรือ 20 ปี คุ้มครองยาวนานถึงอายุ 99 ปี กับการจ่ายผลประโยชน์ความคุ้มครองชีวิต หรือเงินครบสัญญาในรูปแบบ Max Trio ที่ AIA จะจ่ายผลประโยชน์จากจำนวนเงินที่สูงที่สุดให้ผู้เอาประกัน โดยเปรียบเทียบจำนวนเงินจาก 3 ข้อ ระหว่าง 1. จำนวนเงินเอาประกันภัย หรือ 2. เงินค่าเวรคืนกรมธรรม์หรือ 3. จำนวนเบี้ยประกันภัยหลักที่บริษัทได้รับชำระมาแล้วทั้งหมด มาดูตัวอย่างการจ่ายผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตในรูปแบบ Max Trio กัน คุณ A และคุณ B ซื้อแบบประกัน AIA Pay Life Plus ที่จำนวนเงินเอาประกันภัย 1 ล้านบาท แบบชำระเบี้ยประกันภัย 20 ปี ณ วันที่ซื้อแบบประกัน AIA Pay Life Plus นั้น คุณ A อายุ 35 ปี ชำระเบี้ยประกันภัยปีละ 26,690 บาท และคุณ B อายุ 60 ปี ชำระเบี้ยประกันภัยปีละ 59,140 บาท สมมุติกรณีทั้งสองคนชำระเบี้ยประกันภัยครบ 20 ปี หลังจากนั้นคุณ A เสียชีวิตที่อายุ 75 ปี และคุณ B เสียชีวิตที่อายุ 95 ปี ซึ่งทั้งสองกรณีนี้ Max Trio จะทำการเทียบค่าระหว่าง 1. จำนวนเงินเอาประกันภัย หรือ 2. เงินค่าเวรคืนกรมธรรม์หรือ 3. จำนวนเบี้ยประกันภัยหลักที่ได้ชำระมาแล้วทั้งหมด ทั้งสองคนจะได้รับ Max Trio หรือผลประโยชน์สูงสุดที่พึงได้รับของแต่ละคนนั่นเอง นอกจากความคุ้มครองชีวิตของประกันภัยหลักที่ลูกค้าจะได้รับ AIA Pay Life Plus ยัง Plus ที่ 2 กับผลประโยชน์ภาวะเจ็บป่วยระยะสุดท้าย และ Plus ที่ 3 กับผลประโยชน์ยกเว้นเบี้ยประกันภัยสำหรับเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง ผู้เอาประกันจึงมั่นใจว่า Pay ครั้งเดียวแต่ Plus ได้ถึง 3 จริง ๆ แค่ AIA Pay Life Plus ยังคุ้มขนาดนี้ TI จะเป็นอย่างไร ไปดูกัน